โอ้ยเหี้ยไอ้มึงไปรถล้มที่ไหนมาเนี่ยไอ้ท่า สภาพมึงเหมือนคนรถล้มมาก
เฮ้ยเราหลอกหมดเลยดีกว่า
โอ้
เขาเราหลอกหมดเลยอ่ะ
ไหน เออ
เนี่ยดูต่อ เขาเราหลอกหมดเลยอ่ะ
ดูต่อกูสิ
โอ้อันนั้นสีเหี้ย
เออนี่นี่
โอ้ยวันนี้บอกจะนอนแบบนี้เลยครับ
จากวันนี้จะมีเราเราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป